สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะพามาติดตามข่าวสารกันสักนิดหนึ่งนะครับผมที่เขาปิดเซิร์ฟไปเนี่ยเขามีการอัปเดตอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผม อันดับแรกเลยครับผมเขามีการอัปเดตปรับ เอฟ พี จาก สองร้อยสามสิบห้า เป็น สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมา ห้า นะครับผมเพื่อเพิ่มความสนุกในการจัดทีมมากขึ้นหรือเปล่านะครับผมไม่รู้จะสนุกมากขึ้นหรือปวดหัวมากขึ้นนะครับเพราะยิ่งเขาปรับ เอฟ พี เพิ่มมามากขึ้นเท่าไหร่ เอฟ พี นักเตะมันก็เพิ่มตามขึ้นไปเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับใครที่ทำ full team สำหรับใครที่ทำ full meta ก็ลองจัดตัวจัด เอฟ พี กันดูดีๆแล้วกันนะครับผม
Okay.
อันดับที่สองครับผมเขาเอ่อเพิ่มนักเตะ ICon TM มาจำนวน ห้า คนนะครับผมก็คนแรกก็เป็นเดลเปียโรนั่นเองนะครับผมค่าพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม เอฟ พี สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด นะครับผมต่อไปครับเป็นปีเตอร์เช็คครับผมค่าพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี ยี่สิบหก ครับ เอฟ พี ยี่สิบหก สำหรับโกก็อาจจะพอคุยกันได้แล้วเป็นลดตำแหน่งอื่นเอานะครับผมต่อมาครับผมเป็นฟิลิปลามครับผมค่าพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับผม เอฟ พี สามสิบ นะโอ้โหตัวนี้น่าสนใจครับฟิลิปลามเล่นแบ็คขวาเล่นเอ่อ ซี ดี เอ็ม น่าจะ work นะครับต่อไปเป็นการินชาครับผมค่าพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ครับ เอฟ พี สามสิบเอ็ด เช่นกันนะครับคนต่อไปครับผมเป็นปุสกัตครับผมค่าพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอฟ พี สามสิบเอ็ด ตัวนี้ถ้าอยู่ใน full team นี่ผมว่าน่าจะวิ่งแบบวิ่งไม่คิดชีวิตอะน่าจะวิ่งมันอยู่ตัวเนี้ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไอคอน ห้า ตัวที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ
Okay.
อัปเดตอย่างที่สามครับผมก็เป็นการเพิ่มนักเตะ ยี่สิบสาม TOTS จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรปนะครับผมมาที่ลีกแรกกันเลยครับก็จะเป็นลีกฝรั่งเศสนะครับผมก็จะเพิ่มพวกเอ็มบัปเป้ ลีโอเนลเมสซี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวน่าเล่นนะครับผมก็มีตัวอื่นๆเยอะแยะนะครับก็ลองไปดูกันดูนะครับผมว่าใครชอบตัวไหนทำ full team ไหนก็ลองจับจองดูนะครับผมส่วนมากจะเป็นลีกนี้จะเป็นนักเตะของปารีสนะครับปารีสเซงแชกแมงนะฮะผม นี่ครับลีกต่อไปครับผมเป็นพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวก top four นะครับผมที่ที่มีการอัปเดตตัวเยอะเนาะก็เป็นแมนซิตี้อาร์เซนอลนิวคาสเซิลอะไรพวกเนี้ยนะครับผม มีเควินเดอร์บอยโอเดกาดฮาแลนด์ซาก้าแฮร์รี่เคน โรดี้ทิปเปียกาเบรียลแจ็คกิลลิตโมซาร่า แรดฟอร์ดมาตินเนลลี่ซินเชงโกนะครับผมแล้วก็คาเซมิโลบอตแมนแรมสเดลนะครับผมรูเบนดีอาร์ตวัตกินอลิซอน ซาลิบามิโตมะแล้วก็เปาลินเปาลินยานะครับผมน่าเล่นนะ แต่ เอฟ พี ก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็ลองบริหารกันดูดีๆนะครับผม ลีกต่อไปครับบุนเดสลีกานะครับผมเป็นลีกเยอรมันนะก็ ต้องมีอยู่แล้วตอนนี้จูดเบลลิงแฮมนะครับผมโจชัวคิมมิด อะไรพวกนี้นะครับผมใครทำ full team ไหนก็ลองดูครับนี่ผมเลื่อนให้ดูช้าๆนะ นี่มีซาเน่ซาเน่ก็มี เอ็นคุนคู แซนนาบี้เดลิก อะไรพวกนี้นะครับผมใครชอบทีมไหนก็ลองทำ full team กันดูนะครับ ต่อมาครับผมเป็นลีกอิตาลีนะครับผมเป็นมีโอซิมเฮนคาวาสคิเลียคิมินแจเลอาอะไรพวกนี้นะครับ ตัว top top ของลีกนี้นะ โอซิมเฮนน่ะน่าเล่นผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ้าถ้ามีงบก็เดี๋ยวลองจัดมาเล่นดูหน่อยนะ น่าจะน่าจะมันดิน่าจะสนุกอะ ก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับผมสำหรับลีกเอ่อ อิตาลีเนาะต่อมาก็เป็นลีกฮอลแลนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ใช่ใช่ฮอลแลนด์ ก็จะมีตัวประมาณนี้นะครับผมลองดูเอานะใครทำพวก full อาแจก full พี เอส วี อะไรพวกนี้ full team เฟเยนูร์ด อะไรอย่างนี้ก็ลองลองลองดูนะครับมีตัวใหม่เข้ามาเยอะแยะไม่ได้ตามเลยอะลีกพวกนี้ผมไม่ได้ตามเลย ต่อไปลีกโปรตุเกสนะครับผม ไม่ได้ตามเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับนักเตะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูช้าๆนะใครทำทีมไหนพวก Sporting Lisbon อะไรพวกนี้เนาะ เบนฟิก้าอะไรอย่างนี้ปอโต้ อะไรอย่างนี้นะครับต่อมาเป็นลีกของลีกสเปนนะครับผมก็จะมีกรีซมันเลวันดอฟสกี้เบนเซม่าวินิซิอุสจูเนียร์บาเบเด้อะไรพวกนี้เปรดี้พวกนี้นะ สามสามทีมใหญ่ก็จะมีบาร์เซโลนามีเอ่อ เรอัลมาดริดแล้วก็จะเป็น แอตเลติโกมาดริดอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะลีกนี้ มีมีติดมาหลายตัวอยู่บาเลนเซียก็มี เอ้ยไม่ใช่บาเลนเซียอะไรนะเบียริวหรือเปล่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลีกสเปนนะ ก็จบแล้วอัปเดตก็มีประมาณเท่านี้ นะครับผมก็สรุปสั้นๆนะครับผมก็หนึ่งเลยก็คือ อัปเดต เอฟ พี นะครับเพิ่ม เอฟ พี จาก สองร้อยสามสิบห้า เป็น สองร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับผมสองเลยก็คือเพิ่มนักเตะไอคอนขึ้นมา ห้า คนนะครับผมก็จะมีเดลเปโล ปีเตอร์เช็ค ฟิลิปลาม การินชา แล้วก็ปุสกัสนั่นเองนะครับผม และสามก็คือเพิ่มนักเตะ T ยี่สิบสาม TOTS จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนจาก เจ็ด ลีกใหญ่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับใครที่ อยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ